สวัสดีทุกคนท่านนะเราก็อยู่ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลย วันนี้เรามาจัดอันดับ 10 มือถือที่แรงที่สุดในโลกตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันนี้เลยที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับผมก็จะไม่ลงสเปคด้านอื่นมากก็แค่แต่บอกแบตเตอรี่ หน้าจอจุดเด่นแล้วก็ CPU แค่นั้นเองนะครับผมทางด้านกล้องอะไรเราตัดออกไปก่อนนะ โอเค เริ่มอันดับที่ 10 เป็นก่อนเลย ตกเป็นของ vivo X200 Pro mini รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นมือถือจอเล็กที่สุดที่ผมนำมาในวันนี้ ขนาดหน้าจอให้มาอยู่ที่ 6.31 นิ้วก็ตัวนี้ใช้ CPU เป็น MediaTek Dimensity 9400 ซึ่งแรงจัดๆทุกคน ผลิตในสถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตร รุ่นนี้ให้มาที่ 5,700 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดที่ 90 วัตต์ ชาร์จไร้สายอีก 30 วัตต์ด้วยกัน ตัวนี้ทำคะแนนไปที่ 2,769,693 คะแนนเลยถือว่าแรงจัดๆกันเลยทีเดียวเชียว ส่วนอันดับที่ 9 ตกเป็นของ OnePlus 13 รุ่นนี้บอกเลยว่าให้หน้าจอใหญ่มาเลยอยู่ที่ 6.82 นิ้ว ตัวนี้แบตเตอรี่ให้มาที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดเลยอยู่ที่ 100 วัตต์ ส่วนอัตราการชาร์จไร้สายตัวนี้ให้มาที่ 50 วัตต์ด้วยกัน ทางด้านของ CPU รุ่นนี้ใช้เป็น Snapdragon 8 Elite บอกเลยว่าทำคะแนนมาที่ 2,785,291 คะแนน ซึ่งสูงกว่าอันดับที่ 10 มานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอันดับที่ 8 ทุกคนตกไปของ vivo X 200 ก็สเปคเดียวกันกับตัว X 200 Pro Mini ตัวนี้บอกเลยว่า CPU แน่นอนครับทุกคนเป็น MediaTek Dimensity 9400 ตัวนี้จัดคะแนนมาสูงกว่าเดิมอีกที่ 2,801,816 คะแนน ซึ่งสูงกว่าตัวอันดับที่ 10 เพราะว่ามีการระบบระบายความร้อนเพิ่มเติมมาให้ด้วย ส่วนอันดับที่ 7 ตกเป็นของ Oppo Find X8 ธรรมดา รุ่นนี้หน้าจอให้มันใหญ่มาอยู่ที่ 6.59 นิ้ว อัตรา refresh ที่ 120 เฮิรตซ์ส่วนด้านแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ 5,630 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดเลยอยู่ที่ 80 วัตต์ ชาร์จไร้สายอีก 50 วัตต์ ส่วนตัวนี้ใช้ CPU เป็น MediaTek Dimensity 9400 รุ่นนี้ทำคะแนนไปที่ 2,823,030 คะแนน ซึ่งสูงกว่าเดิมไปเยอะพอสมควรเลย ส่วนอันดับที่ 6 ตกเป็นของ iQOO Note 10 Pro รุ่นนี้บอกเลยว่าจัดสเปคหน้าจอมาใหญ่ทีเดียวเชียว ใหญ่ถึง 6.78 นิ้ว อัตรา refresh rate รุ่นนี้ให้มาที่ 144 เฮิรตซ์ซึ่งทัดที่หัวทิ่มจริงคน ส่วนทางด้านของแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาที่ 6,100 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดเลยอยู่ที่ 120 วัตต์ ส่วน CPU รุ่นนี้ใช้เป็นของ MediaTek Dimensity 9400 ซึ่งจัดคะแนนไปที่ 2,832,907 คะแนน ซึ่งเฉือนอันดับที่ 7 ไปนิดเดียวเท่านั้นเองทุกคน ต่อไปอันดับที่ 5 ตกไปของ iQOO เหมือนเดิม เขาคือ iQOO 13 ส่วนทางด้านของหน้าจอให้ความใหญ่มาที่ 6.82 นิ้วทุกคน อัตรา refresh อยู่ที่ 144 เฮิรตซ์ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 6,150 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดเลยอยู่ที่ 120 วัตต์ ตอนนี้ไม่ได้รองรับการชาร์จไร้สายนะครับ ส่วนทางด้านของ CPU ตัวนี้ใช้เป็น Snapdragon 8 Elite ซึ่งทำคะแนนไปอยู่ที่ 2,846,279 คะแนน ซึ่งถามว่ามันแรงกว่าที่แล้วไหมแรงไปเยอะพอสมควรเป็นหมื่นคะแนนนะทุกคน ส่วนอันดับที่ 4 ตกเป็นของ vivo X200 Pro รุ่นนี้บอกเลยให้หน้าจอใหญ่มาอยู่ที่ 6.78 นิ้ว อัตรา refresh rate รุ่นนี้บอกเลยว่าให้มาที่ 120 เฮิรตซ์ส่วนทางด้านของแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาสูงเลยที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดที่ 90 วัตต์ แล้วก็ยังรองรับการชาร์จไร้สายสูงสุดอยู่ที่ 30 วัตต์ด้วยกัน ส่วนทางด้านของ CPU ใช้เป็นของ MediaTek Dimensity 9400 ซึ่งทำคะแนนไปอยู่ที่ 2,875,848 คะแนนเลยทุกคน ซึ่งทำคะแนนสูงกว่าอันดับที่ 5 ไปโหหลายหมื่นพอสมควรเลยทุกคน ส่วนอันดับต่อไปครับ อันดับที่ 3 ตกไปของ Oppo Find X8 Pro รุ่นนี้ครับผม ให้หน้าจอใหญ่มาที่ 6.78 นิ้วอัตรา refresh rate สูงสุดเลยที่ 120 เฮิรตซ์แต่สามารถไปปรับเองได้นะ ส่วนทางด้านของแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ 5,910 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดที่ 80 วัตต์ ชาร์จไร้สายอยู่ที่ 50 วัตต์ด้วยกันทุกคน ส่วนตัวนี้ใช้ CPU เป็นของ MediaTek Dimensity 9400 ซึ่งทำคะแนนไปสูงสุดเลยอยู่ที่ 2,878,675 คะแนน โอ้โห สูงจัดๆกว่าอันดับที่แล้วนะคน ส่วนอันดับที่ 2 ตกเป็นของ OnePlus Ace 3 Pro รุ่นนี้บอกเลยหน้าจอใหญ่มาที่ 6.78 นิ้วอัตรา refresh rate รุ่นนี้อยู่ที่ 120 เฮิรตซ์เลย ส่วนแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ให้มาที่ 6,100 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 100 วัตต์ด้วยกัน ส่วนทางด้านของ CPU รุ่นนี้ใช้เป็นของ Snapdragon 8 Elite ตัวนี้บอกเลยว่ามีชิปพิเศษในการดำเนินผลในการเล่นเกมฟังเพลงต่างๆด้วยก็เป็นชิป G1 นั่นเอง ก็ตัวนี้บอกเลยว่าทำคะแนนไปสูงพอสมควรเลยอยู่ที่ 18,301 คะแนน ซึ่งโคตรเยอะแล้วก็บอกเลยว่าแรงแน่นอนทุกคน อันดับที่ 1 ครับ ตกเป็นของ RedMagic 10 Pro Plus บอกเลยว่าสเปคก็สุดจัดจริงๆรุ่นนี้ขอละเอียดเลยแล้วกันเนาะสเปคของทางด้านหน้าจอรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นหน้าจอ OLED ขนาดใหญ่เลยทุกคน 6.85 นิ้วอัตราความสว่างสูงสุดรุ่นนี้มาที่ 2,000 nit เลย ส่วนอัตรา refresh รุ่นนี้ให้มาที่ 144 เฮิรตซ์ซึ่งสูงโคตรๆส่วนความละเอียดของรุ่นนี้อยู่ที่ 1.5K หรือว่า1ล้าน5เลย ซึ่งคมชัดมากๆสำหรับสายเล่นเกมดูหนังฟังเพลง ตัวนี้บอกเลยว่ากล้องใต้หน้าจอด้วยนะ ส่วนสเปคของทางด้านกล้องหลังบอกเลยว่าเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล ตัวนี้ยังมีเลนส์ ultra wide 50 ล้านพิกเซลอีก แล้วก็ยังมีเลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนสเปคของทางด้านกล้องหน้าอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ถือว่าสูงมากๆเลยสำหรับกล้องใต้หน้าจอ ส่วนสาย gaming ที่ชอบใช้หูฟังที่เสียบสายก็สามารถใช้ได้เพราะยังไม่ได้ตัดแจ็ค 3.5 ออกนะครับทุกคน แถมยังมาพร้อมกับระบบลำโพงสเตอริโอรอบทิศทางอีกต่างหาก ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยตัวนี้บอกเลยว่ามีทั้งสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอสแกนใบหน้าอีกด้วยนะครับ ส่วนรุ่นนี้แบตเตอรี่ให้มาสูงเลยที่ 6,500 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 80 วัตต์ ส่วนรุ่นนี้ใช้ CPU เป็นของ Snapdragon 8 Elite แต่ว่าที่ทำให้ CPU ของรุ่นนี้ที่ใช้งานได้เร็วแรงกว่าชาวบ้านเขาก็คือ GPU เป็นของ Adreno 830 เลย ส่วนคะแนนที่ทำไปได้ไปอยู่ที่ 2,924,229 คะแนน เร็วมากๆทุกคนแบบใครใช้ไปผมบอกเลยว่าคุณสบายใจในการเล่นเกมได้เลย โอเค คลิปขอจบไปเท่านี้แล้วกัน ก็ถ้าใครสนใจหรือว่าอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมใส่คะแนนด้านล่าง แล้วก็รุ่นด้านล่างให้นะครับผมก็เอาตรงๆว่าผมจัดอันดับเนี่ยไม่ได้จัดอันดับตามความสนใจของอะไรของผมเอง ผมจัดอันดับผ่านทางเว็บไซต์ของ AnTuTu เขาเลย ซึ่งอันไหนเร็วแรงที่สุดคือจัดได้เลย แต่ว่าที่สังเกตก็คือ iQOO กับ vivo เนี่ยมาบ่อยใช่ไหมทุกคน iQOO กับ vivo คือแบรนด์เดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าแรงมากๆทุกคนติด1 ใน 10แบบเต็มๆอ่ะจริง โอเค แต่ถ้าใครสนใจอะไรยังไงเดี๋ยวผมใส่เรื่องราคาเพิ่มเติมให้ด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับ ก็โอเคเจอกันคลิปหน้านะ ส่วนถ้าใครชอบอยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวนี้อีกก็สามารถพิมพ์หรือว่ากดไลค์กดแชร์เพิ่มเติมให้ผมได้นะผมก็ใน YouTube เราคนดูน้อยมากๆเลยแต่ขอบคุณมากเลยพี่น้องชาว TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆที่ผมลงคลิปไปคือไม่ห่างหายเลยไม่รู้เป็นอะไรกับ YouTube เราเนี่ยคนหายเกลี้ยงเลย โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับผมนะบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าเป็นอะไรก็รอติดตามกันดูแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ